สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ชาววัวนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสกลับมาพบมาพ้อกันที่เก่าครับ ที่ช่องกุ้งเจริญทรัพย์วัวงามอีสานใต้ ผมครับกุ้งเจริญทรัพย์รับหน้าที่บรรยายเนาะครับเนาะ พร้อมกับน้องลาครับ มายืนเทียบเทียงเคียงงัวให้เนาะครับเนาะ มื้อนี้ มีอนาคตพ่อพันธุ์บักลูกไส้หำทองคำครับโรนัลโด ทายาท Sk520 นะครับเด้อ มาให้พี่น้องได้ชม ได้จับได้จองนะครับเนาะ ไปเป็นพ่อพันธุ์ในคอกในฟาร์มไปคุมฝูงเนาะครับเนาะสำหรับพี่น้องท่านใดที่กำลังหาวัวพ่อพันธุ์คุมฝูงนะครับเด้ออนาคตพ่อพันธุ์นิสัยดีๆคุ้นเชื่องนะครับเด้อ จับได้ใบดำจับจับได้ใบได้ เอาไปเป็นพอบอกพ่อพันธุ์เนาะครับเนาะ เอาไปฝึกไปไปฝึกฝนช่วงอายุตอนนี้ครับสิบหกถึงสิบเจ็ดเดือน ไปหัดไปซ้อมตอนนี้ วัวยังบังคับได้ยังฝึกได้เนาะครับเนาะ อ่ะเข้าเรื่องเลยครับมื้อนี้ มื้อนี้เป็นลูกชาย Sk520 เนาะครับเนาะเฮาสินำมาเปิดให้พี่ให้น้องได้จับได้จอง ในคะแนนเด้อครับเด้อพี่น้องคะแนนก่อนอื่นกะขอฝากช่องก่อนนะครับเด้อช่องกุ้งเจริญทรัพย์วัวงามอีสานใต้ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปของเฮาการหาวัวงามๆมาให้พี่น้องได้ชมเนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากขอบพระคุณสำหรับผู้คู่ทุกคนที่เขามาติดตาม เขามาคอมเมนต์เขามากดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับเด้อ โอเคครับมาสิมาเปิดคะแนน บักโรนัลโดบักหำทองคำเนาะครับเนาะ ทายาท Sk520 ในคะแนน เก้าสิบเจ็ดคะแนนหรือว่า เก้าหมื่นเจ็ดพัน เด้อพี่น้องเด้อ คะแนนนี้ถือว่าแพงกับว่าแพงบ่แพงกับว่าบ่แพง <laughs> เป็นได้เป็นไปได้ทั้งสองอย่างแล้วแต่คนสิคือที่มุมมองเอานะครับเนาะ เพราะว่าแล้วแต่คนสินำไปใส่นำไปใส่ประโยชน์ใส่สอยเนาะครับเนาะ ถ้าคนแนมถึงเห็นถึงอนาคตแนมเห็นถึงความคุ้มของมันก็อาจสิแบบว่าคุ้มแก่การลงทุนแต่สำหรับคนที่ยังบ่ฮู้ว่าสิเอาไปเฮ็ดหยังก็ซ้ำงัวซื่อๆ ก็อาจสิว่าแพงเนาะครับเนาะตัวนี้ก็ ขอโทษขออภัยเลยครับเด้อถ้าผมเว้าผิดพลาดประการใดขอโทษเป็นอย่างสูงครับ ผมก็เว้าตามความคิดเห็นของผมเนาะครับเนาะ เก้าหมื่นเจ็ด อีสานส่งฟรีนะครับเด้อพี่น้องสำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจเบอร์โทรครับ ศูนย์ หก สอง สอง หก แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม เก้า เด้อครับเด้อราคานี้เป็นราคาส่งพร้อมครับกับบ่ควรสิต่ออีกนะครับเนาะเพราะว่าบ่ยั่งหยัง <laughs> เอาเด้อครับเด้อเอาเว้าถึงรายละเอียดของวัวตัวนี้ครับเป็นทายาท Sk ห้าสองศูนย์ ความหนาบ่ต้องเว้าถึงความลึกบ่ต้องเว้าถึงสีแดงดีแดงเข้มเด้อครับเด้อเครื่องโบสเต็มที่เต็มร้อยครับโบสนี่บ่ต้องเว้าถึงไข่หำสองไข่ บ้องดีครับ แข้งขาใหญ่ เล็บสวยเนาะครับเนาะ ยางลูกยางเบิงโรนัลโด อ่ะยางเลยลูกนะ สำหรับพี่น้องท่านใดที่ต้องการเนาะครับเนาะกับเบอร์โทรเนาะครับศูนย์ หก สอง สอง หก แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม เก้าเนาะครับเนาะ ติดต่อทางช่องทาง YouTube กับกุ้งเจริญทรัพย์วัวงามอีสานใต้ ทางเพจกับกุ้งเจริญทรัพย์ฟาร์มวัวงามศรีสะเกษด้วยครับเด้อเพจเฮาก็มีทางช่องทาง YouTube ก็มีเบอร์โทรครับ ศูนย์ หก สอง สอง หก แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม เก้า ครับ อีสานส่งให้เด้อครับเด้อรถจอดเทียบเคียงหาแล้วครับถ้าบ่ได้ไปเองก็จ้างไปให้ครับบ่ยากครับ บ่ต้องไปคิดยากเรื่องขนส่งนะครับเด้อซื้อกับผม <coughs> นี่ครับท้าวโรนัลโดท้ายสูงครับท้ายสูงท้ายใหญ่ท้ายบ่ตกนะครับเนาะเบิ่งเพิ่นเดินเหิน ยาง เอาเด้อครับเด้อพี่น้องอยากมาเบิ่งตัวจริงมาเบิ่งได้เด้อครับเด้อที่บ้านหนองคำตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเด้อครับเด้อ มาเบิ่งตัวจริงก็สิได้เบิ่งถึงอนาคตพ่อพันธุ์ถึงอนาคตแม่พันธุ์ งัวแม่ท้องงัวแม่สาวงัวแม่ลูกงัวแม่ลูกอ่อนมีเบิดครับ มาที่นี่จบที่เดียวครับบริการขนส่งให้พร้อม สำหรับพี่น้องท่านใดที่บ่มีรถมีลามีแต่เงินก็พอครับผมไปส่งให้ครับ <coughs> ผมผมบ่ได้ไปเองผมก็จ้างไปเนาะครับเนาะเพื่ออำนวยความสะดวกให้พี่น้อง เต็มที่แล้วครับ วัวตัวนี้เว้าถึงลักษณะเด่นที่ผมมักนะครับคือแดงดีแดงเดือดที่สำคัญเครื่องโบดครับ โบดดีครับไข่หำกะดำ คอแข้งคอขาบ่ต้องเว้าถึงบัดนี้แข้งขาใหญ่พร้อมครับพี่น้องเบื้องหน้า หน้ารอครับหน้ารอหูสวย หูบ่ติดหูบ่ติดบาซินนะครับเด้อหูเป็นหูบามันเลย สำหรับพี่น้องท่านใดที่ต้องการนะครับเด้อเบอร์โทรครับศูนย์ หก สอง สอง หก แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม เก้า เนาะครับเนาะ นี่นะครับเด้อเบิ่งไข่หำครับ ไข่หำสองไข่ บ้องสวยบ้องเป็นตะแทงเนาะครับเนาะย่นหนาลึก พี่น้องเบิ่งให้จบด้วยครับคลิปนี้ เบิ่งให้จบเบิ่งโฆษณาให้ผมนำเนี่ย <laughs> โอ้ยหล่อแท้เนาะลูกชาย โรนัลโดเด้อครับเด้อฉายาเพิ่น มีลูกบอลมาให้โรนัลโดบ่น้องล่ะ มีแต่บักตะกร้อ โรนัลโดสิมาเตะปีศาจแดงไงนี่ <laughs> โอ้ สุดยอดอนาคตพ่อพันธุ์สำหรับพี่น้องท่านใดผมบอกเลยครับต้องการงัวพ่อพันธุ์ตัวนี้ตอบโจทย์ได้พี่น้องเอาไปฝึกไปฝนเพราะว่างัวยังม่อนได้แก่ครับงัวผมแต่สิบหกถึงสิบเจ็ดเดือนกำลังฝึกได้ช่วงนี้ อ่ะไม่ละ มันเห็นเจ้าจับบ่นี่ ย่านมันบ่หรือมันย่างหนีเจ้า บ่ชนบ่แลนใส่คนเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อเป็นงัวที่คุ้นเชื่องอยู่ครับ ออกมาทางนอกก็สิอยากย่างแน่เป็นธรรมดา นี่ครับโรนัลโด โรนัลโดลูกพ่อจะไปไหน แข้งขาใหญ่พี่น้องมึงเดียว แข้งขาใหญ่ขาทึมครับ ผมบอกเลยว่าตัวนี้อนาคตไกลครับผมเปิดให้เก้าหมื่นเจ็ดนี่ถือว่า โอเคแล้วเด้อพี่น้องเด้อ คะแนนนี้เผื่อผู้ไปผู้มาคือกันครับ ผู้เลี้ยงต่อก็อยากได้กำไรเร็วกะ เอาไปผสมในเวลาอันใกล้นี่แหละครับอีก สองสาม เดือนก็ผสมได้แล้วครับ เอาไปฝึกไปซ้อมไปหัดไปเกาเนาะครับเนาะให้มันคุ้นเชื่องกับเจ้าของใหม่ ถือว่างวดตัวนี้ผ่านนะครับเด้อใครอยากได้ต้องการเป็นพ่อพันธุ์เนาะครับเนาะ อ่ะ รอน้องหละงวยตัวนี้ เสร็จละ มาจับกล้องให้นะ สิจับมันเบิ่ง สิพาไปหาผู้สาวคนเป็นสี อยากพ่อผู้สาวว่าสาวโรนัลโดนี่ คุณเชื่องนะครับเด้อน้องหละ การที่เฮาสิเข้างัวเฮาก็นอนเหมือนกันนะ <laughs> สวัสดี เอฟ ซี นะ ก็ให้น้องหลาจับกล้องให้จักคราวเนาะครับเนาะเพิ่นยังบ่ทันกล้าจับงัวผู้บ่แม่นหยังดอก แต่ผมมันบ่ย้านเนาะครับจับได้เบิด มันบ่แม่นงัวซนครับพี่น้อง พี่น้องเห็นพี่น้องก็มักเลยล่ะครับงัวตัวนี้ ความสูงเด้อน้องหลาเด้อ ความสูงนี่หนึ่งร้อยสี่สิบกว่าเนาะ
แม่นค่ะ
หนึ่งร้อยสี่สิบกว่า ลงบอกพี่น้องไหม น่าจะหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าล่ะครับเพราะว่าผมก็หนึ่งร้อยหกสิบเกือบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ โอเคบ่ถ่ายรูปนิ่งไว้ให้นะนี่ตากนี่ ไว้ให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งเวลาแฟนทางเขมรเพิ่นสิมาถามว่าพี่ตัวนี้เท่าไรครับเพิ่นสิได้ตอบเพิ่นถือกันนะ ว่ายังกระแมนตัว แฟนคลับทางเขมรเพิ่นที่ ส่งขอความเสียงมาถาม พี่พี่ตัวนี้เท่าไรครับ ผมก็ ส่งรูปให้เพิ่นเบิ่ง คุณเชื่องครับ บักโลนันโด บักหำทองคำ ถึกไม่เก่าสะกดน้องล่ะ กดเรียบร้อย แข้งขาใหญ่หน้าลายกว้างเลยครับเด้อ นี่ แข้งขาใหญ่หน้าไหล่กว้าง ที่สำคัญนะครับเนาะนี่โบดโบดไข่หามโบด หางหอดส่วน หนางาม
หน้าหล่อ
ผม หนารอ เมื่อนี้ให้น้องลาซื้อกล้องซอยนะครับเนาะ
เนี่ย
เอาเด้อครับเด้อทบทวนทบทวนอีกครั้งครับมาพี่ครับมันสิได้เว้าให้ได้ยินนำเนี่ย ทบทวนอีกครั้งเนาะครับเนาะ พออนาคตพ่อพันธุ์วัย สิบหกถึงสิบเจ็ด เดือนเนาะครับเนาะเป็นลูก Sk ห้าสองศูนย์ คะแนน เก้าสิบเจ็ด คะแนนหรือว่า เก้าหมื่นเจ็ดพัน อีสานส่งฟรีเนาะครับเนาะคะแนนนี้เป็นคะแนนจบเลยเด้อครับเด้อพี่น้องถ้าใครเห็นใจตรงกันก็โทรหาผมครับ ศูนย์ หก สอง สอง หก แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม เก้า หรือสิมาเบิ่งตัวจริงก็ได้ครับที่บ้านหนองคำตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเนาะครับเนาะ เพื่อผู้อยากมาเบิ่งตัวจริงก็สิได้เบิ่งหลายๆตัว สำหรับผู้ที่สั่งเลยก็มีโอกาสได้สูงครับเพราะว่า ใครสั่งเร็วก็ได้เร็วนะ โอเคครับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ ก็สิขอจากไปด้วยภาพบักโรนัลโดนี่แหละครับ ขอจากไปด้วยคำว่าสวัสดีครับนี่บ่ได้ไหว้พี่น้องดนล่ะ